วันนี้อยากจะมาพูดถึงธาตุในศาสตร์ของตัวเลขนะคะ มันจะมีอยู่ห้าธาตุ นั่นก็คือน้ำ ไม้ ไฟ ดิน ทอง เคยมีคำถามหรือสงสัยไหมคะว่า งานที่เราทำหรืออาชีพที่เราทำเนี่ย มันใช่แล้วหรือยัง หรือเรามาถูกทางแล้วหรือยัง ใช่เลยค่ะ ถ้าเราได้รู้ว่าเราเป็นคนธาตุอะไร งานที่เราทำเนี่ย มันตรงกับธาตุเราหรือเปล่า บางครั้งทำไมเราถึงทำแล้วมันเหนื่อย มันหนัก ทำเท่าไหร่มันก็ไม่เคยดีพอ อืม ใช่ค่ะ มันอาจจะมีโอกาสว่าเราอ่ะอาจจะไปทำในธาตุที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธาตุเราก็เป็นไปได้ หรือเรียกอีกอย่างก็คือมันเป็นอริกัน มันข่มกันอยู่ มันจะได้ชัดเจนเลยว่างานที่เราทำเนี่ยมันใช่ มันตรง มันถูกแล้ว มันถูกที่ถูกทางนะคะ ถ้าอยากรู้หรือสนใจแนะนำเลยนะคะ หาหนังสือเล่มนี้มาอ่าน หาตัวเองให้เจอสักที ศาสตร์ตัวเลขของครูหนูค่ะ